สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่องที่นี่อำเภอบรบือครับมื้อนี้ครับทีมงานช่องที่นี่อำเภอบรบือครับสิมาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ของพี่น้องชาวอำเภอบรบือพี่น้องครับพี่น้องทุกคนครับรวมไปถึงหน่วยรัฐและเอกชนครับพ่อค้าแม่ขายพี่น้องชาวอำเภอบรบือเฮาครับวันที่ 29 กันยายนครับ 2568 พี่น้องครับทางโนนย่าพ่อปู่เฮาก็สิได้บวงสรวงครับถือว่าเป็น ประจำปีนะครับพี่น้องครับแต่ว่าปีนี้ครับได้วันที่ 29 กันยายน 2568 พี่น้องครับขอเชิญพ่อค้าแม่ขายอีพ่ออีแม่รวมไปถึงหน่วยรัฐและเอกชนพี่น้องครับเริ่มตั้งแต่เวลานะครับ 2 โมงเช้า ไปฮอด เที่ยงพี่น้องครับถวายผ้าเพ็ญนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอเชิญชวนครับตอนนี้กำลังจัดเตรียมสถานที่พี่น้องครับกำลังกางเต็นท์เด้อพี่น้องเด้อนะครับกางเต็นท์พี่น้องนะครับบ่ว่าสิเป็นพวกโต๊ะนะครับขอบคุณเทศบาลตำบลบรบือครับพี่น้องนะครับหลายๆแนว หลายๆหน่วยงานพี่น้องครับมาซอยกันครับโนนหน้าพ่อปู่ของเฮานะครับแล้วก็พี่น้องอยู่กรุงเทพนะครับให้กำลังใจนะครับผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาครับวันที่ 29 กันยายนเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องครับขอมาครับขอบคุณทีมงานครับทีมงานเทศบาลตำบลบรบือครับรวมไปถึงหน่วยรัฐและเอกชนครับพ่อค้าแม่ขายพี่น้องอำเภอบรบือของเฮาครับนี่คือนะครับกำลังเตรียมสถานที่พี่น้องครับ จัดเตรียมสถานที่ให้พี่น้องครับมาบวงสรวงนำกันครับ ในมื้อนั้นก็สิมีวิธีการนะครับหลายๆอย่างครับ ทางย่าพ่อปู่ของเฮานะครับ มาพี่น้องครับเข้ามาพี่น้องครับนี่คืออีกหนึ่งบรรยากาศครับเข้ามากราบไหว้ขอพรนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพจที่นี่อำเภอบรบือครับ ก็สิได้มาตามติดวิถีชีวิตนะครับของพี่น้องอำเภอบรบือนะครับมาพี่น้องครับเข้ามาเบิ่งพี่น้องนะครับ ด้านในครับยกมือใส่หัวเอานี่คือนะครับ โนนย่าพ่อปู่ของเฮาพี่น้องนะครับ พ่อปู่จุมคำนะครับ รสหวานล้ำแตงโมนะครับเข้ามาพี่น้องครับนะครับยกมือใส่หัวเอาพี่น้องครับรวมอธิษฐานนะครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยคิดสิ่งใดขอให้ สมหวัง นะครับดังใจหมายเฮ็ดบ่พอได้ก็ขอให้ได้ครับเฮ็ดบ่พอมีก็ขอให้มีขอให้พี่น้องมั่งมีสีสุขรวยๆเฮงๆสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องครับเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ สัมผัสนะครับพ่อปู่เฮานะครับ นี่พี่น้องครับสาธุให้พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อนะครับปกปักรักษา นะครับอยู่กรุงเทพหาเงินหาทอง นะครับอยู่เมืองนอกเมืองนากะนะครับให้ร่ำให้รวยนะครับหอบความฝันนะครับขึ้นมาบ้านเฮานะครับ ให้ ร่ำรวยเงินทองนะครับเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านครับ ถือหวยรวยเบอร์นะครับให้เพิ่นได้ซาพี่น้องอำเภอบรบือเฮาเป็นเศรษฐีนะครับรวยแล้วรวยอีกพี่น้องครับบารมีของนะครับ เจ้าปู่ของเฮานะครับพี่น้องนะครับแล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับวันที่ 29 กันยายน 2568 ครับ ถือว่าจัดทุกปีพี่น้องครับ บวงสรวงย่าพ่อปู่เฮานะครับ เริ่มต้นตั้งแต่เวลานะครับ 2 โมงเช้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องมารวมตัวกันแล้วก็เข้าทางพิธีการนะครับ บวงสรวงแล้วก็ถวายผ้าเพลนะครับ ทางพระคุณเจ้านะครับ ก็ถือว่าเป็นเสร็จพิธีการครับ อย่าลืมกันแล้วกัน 29 กันยายน 2568 พี่น้องครับ มาพี่น้องครับ เบิ่งรอบๆ กันแล้วกันครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ย่าพ่อปู่เฮาครับ มา เข้ามาใกล้ๆ ครับ นะครับ ยกมือใส่หัวเอานะครับ ด้วยบารมีของย่าพ่อปู่เฮาพี่น้องครับ พ่อปู่จูมคำนะครับ นี่ อันนี้พี่น้องมากะสิได้เสี่ยงเซียมซีพี่น้องครับ นี่ พี่น้องครับ แล้วก็ตีฆ้องนะครับ ขอพรนะครับ นี่คือบรรยากาศครับ โอ้ งามพี่น้องครับ ขนคิงลุกเลยครับ เข้ามาในนี่นะครับ พี่น้องมา เข้ามาเบิ่งครับพี่น้องนะครับ เพจที่นี่อำเภอบรบือครับ เป็นส่วนหนึ่งประชาสัมพันธ์นะครับ ให้พี่น้องได้รับรู้ข่าวสารต่างๆ พี่น้องนะครับ บ่ว่าสิเป็นวิถีชีวิตพ่อค้าแม่ขายนะครับ เมืองบรบือเฮา ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ความอุดมสมบูรณ์ การเป็นอยู่ วิถีชีวิตนะครับ พี่น้องนะครับ นี่คือบรรยากาศพี่น้อง โอ้ ยกมือใส่หัวเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งพี่น้องครับ ด้วยบารมีของพ่อปู่เฮา ให้เพิ่นปกปักรักษานะครับ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังดั่งใจหมายครับ เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเด้อพี่น้องเด้อ บรบือเฮาพี่น้องนะครับ นี่คือบรรยากาศ ที่ช่องที่นี่อำเภอบรบือครับ ได้มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ เอานะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การรับชมนะครับ บ่ว่าสิเป็นผู้อยู่กรุงทอกรุงเทพฯนะครับ อยู่เมืองนอกเมืองนา คิดสิ่งใดขอให้สมดั่งใจหมายครับพี่น้องครับ <laughs> ขาดบ่ได้พี่น้อง ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเด้อนะครับ เอาดีๆ พี่น้องครับ บรรยากาศนะครับ นี่คือบรรยากาศโนนย่าพ่อปู่เฮานะครับ อย่าลืมกันแล้วกันครับ วันที่นะครับ วันที่ 29 กันยายนครับ 2568 พี่น้องครับ ขอเชิญเด้อพี่น้องครับ พ่อค้าแม่ขาย หน่วยรัฐและเอกชนครับพี่น้อง ชาวบรบือเฮานะครับ เพิ่นได้จัดงานนะครับ บวงสรวงครับ ย่าพ่อปู่เฮานะครับ ย่าพ่อปู่เฮานะครับ วันที่ 29 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เริ่มตั้งแต่ 2 โมงเช้าเป็นต้นไปพี่น้องครับ ก็สิเข้าพิธีการนะครับ แล้วก็ถวายผ้าเพลนะครับ พระสงฆ์นะครับ แล้วก็เสร็จพิธีพี่น้องครับ เอาเป็นว่าครับ คลิปนี้ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังดั่งใจหมาย ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเด้อพี่น้องเด้อ ช่องที่นี่อำเภอบรบือเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ อยู่ดีมีแฮง สำบายดี สวัสดีครับ